การทำศัลยกรรมเสริมสร้าง เสริมสร้างก็คือการทำยังไงก็ได้ที่ในคนที่มีความพิการ ไม่ว่าจะเกิดจากแต่กำเนิด เกิดจากการติดเชื้อ หรือว่าเกิดจากอุบัติเหตุต่างๆ แล้วทำให้การทำงานหรือรูปร่างผิดปกติไป เราสามารถแก้ไขให้ดีขึ้นได้ครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการยันฮีฮีลใจ ไม่ใช่แค่รักษาแต่เรารับฟัง วันนี้เรามาคุยในหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ การผ่าตัดแปลกๆ ที่หลายคนไม่ทราบว่าศัลยกรรมตกแต่งก็สามารถทำได้ โดยวันนี้ผมนายแพทย์พูนพักแพทย์ประจำศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลยันฮี รับหน้าที่พิธีกร ได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์ปราโมทย์ศัลยแพทย์ตกแต่งโรงพยาบาลยันฮี ให้เกียรติร่วมรายการครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์พูลภักดิ์แล้วก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้รับรองว่าจะมีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังเพียบเลยนะครับ
หลายคนได้ยินว่าศัลยกรรมตกแต่งมักจะนึกถึงเรื่องการเสริมสวยเพียงอย่างเดียว ไม่ทราบว่าอาจารย์มีเคสที่น่าสนใจหรือความหมายที่กว้างกว่านี้ไหมครับ
มีครับ ก็จริงๆศัลยกรรมตกแต่งเราคงแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือผ่าตัดเสริมสวย ซึ่งทุกคนก็คงเข้าใจกันดีเนาะ ก็จะมีเกี่ยวกับการเสริมสวยทั้งหมด เช่นการดึงหน้าเสริมหน้าอก เสริมจมูก ทำส่วนต่างๆให้ดีขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือการทำศัลยกรรมเสริมสร้าง เสริมสร้างก็คือการทำยังไงก็ได้ที่ในคนที่มีความพิการ ไม่ว่าจะเกิดจากแต่กำเนิด เกิดจากการติดเชื้อ หรือว่าเกิดจากอุบัติเหตุต่างๆ แล้วทำให้การทำงานหรือรูปร่างผิดปกติไป เราสามารถแก้ไขให้ดีขึ้นได้ครับ
งานของศัลยกรรมตกแต่งกว้างกว่าที่เราทราบมากเลยนะครับ
ใช่ครับ สำหรับการผ่าตัดนะครับ ที่ผมอยากจะให้ทุกคนทราบว่าศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยทำนะครับ ก็จะมีหลายๆอย่าง อันแรกสุดเลยที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องของการทำผ่าตัดนิ้วมือหรือมือ ไม่ว่าจะเป็นการผิดรูปหรือว่าการทำงานที่ผิดปกติ ซึ่งเกิดจากตั้งแต่กำเนิดนะครับ หรือว่าเกิดจากอุบัติเหตุหรือการติดเชื้อ พวกนี้เราสามารถแก้ไขให้ดีขึ้นได้นะครับ ในส่วนที่สองก็คือเมื่อเกิดมาแล้วมีความผิดปกติเช่นในความยาวของนิ้วที่สั้นเกินไป หรือว่าฝ่าเท้าหรือว่าฝ่ามือที่สั้นเกินไป พวกนี้เราสามารถยืดกระดูกให้ยาวขึ้น เพื่อที่ให้รูปร่างของมือและนิ้วนั้นสมส่วนมากขึ้นนะครับ และสุดท้ายในบางกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ แล้วทำให้นิ้วขาดไป เราสามารถทำนิ้วเทียมใส่ เพื่อที่จะทำให้มีความมั่นใจมากขึ้น สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้ดีขึ้นด้วยครับสำหรับการผ่าตัดที่สองนะครับที่ผมคิดว่าหลายๆคนไม่รู้นะครับหรือว่ายังไม่เข้าใจก็คือเรื่องของหูผิดรูปที่เกิดมาแต่กำเนิด หูผิดรูปที่เกิดมาแต่กำเนิดเนี่ยครับถ้าเรามาหาแพทย์ตั้งแต่ยังเด็กๆเราสามารถแก้ไขได้นะครับถ้าเราเคยจับหูของเด็กที่เพิ่งเกิด เราจะพบว่าหูเด็กเนี่ยจะค่อนข้างบางมากแล้วก็นิ่มมากนะครับเพราะเนี่ยเมื่อเกิดความผิดรูปเนี่ยเราสามารถดัดโดยใช้เครื่องมือในการดัดเมื่อโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยกระดูกจะหนาตัวขึ้นนะครับแล้วก็รูปทรงก็จะค่อยๆเข้ารูปตามที่เราดัดมันก็จะมีรูปทรงที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับธรรมชาติมากขึ้นแต่ถ้าเราทิ้งไว้จนเด็กสักหกเดือนหรือปีหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือตัวกระดูกอ่อนก็จะแข็งตัวขึ้นการดัดก็จะได้ผลน้อยลงการผ่าตัดในระยะหลังเนี่ยถึงแม้จะทำให้ดีขึ้นได้แต่ก็ ไม่เป็นแบบธรรมชาติครับสำหรับการผ่าตัดที่สามนะครับที่ผมอยากจะเสนอก็คือในส่วนของคนที่มีความผิดปกติของการที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกของหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นมาในระยะเด็กเกิดจากไข้สูงหรือว่าเกิดจากการคลอดนะครับหรือเป็นในระยะที่เป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วทำให้กล้ามเนื้อของตาบนและตาล่างเนี่ยไม่สามารถปิดดวงตาได้หรือมีการขยับของใบหน้าที่ผิดปกติไปเราสามารถแก้ไขได้นะครับทำให้ดีขึ้นได้ในหนังตาบนเนี่ยที่มันไม่สามารถปิดลงมาได้เนื่องจากกล้ามเนื้ออ่อนแรงเราสามารถใส่ตัวทองนะครับซึ่งปัจจุบันทองก็ค่อนข้างราคาสูงนะแต่ช่วยทำให้ตาเนี่ยหลับลงมาได้ส่วนตาล่างนะครับที่ปิดไม่ได้เนื่องจากว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงเราสามารถที่จะกระชับตัวกล้ามเนื้อ ดึงขึ้นมาเพื่อที่จะให้ปิดตาได้ปัญหาเรื่องตาเป็นแผลหรือว่าเคืองตาแสบตาน้ำตาไหลตลอดเวลาก็จะลดน้อยลง หรือในส่วนของคิ้วที่ตกเนื่องจากกล้ามเนื้อไม่มีแรงหรือปากที่ตกเราก็สามารถช่วยแก้ไขทำให้ดีขึ้นได้ครับในผ่าตัดที่สี่นะครับ อันนี้ก็เริ่มเข้ามาอยู่ในร่มผ้าแล้วมีหลายคนนะครับเมื่อเข้าสู่สภาวะวัยรุ่นเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องของกลิ่นตัวครับ กลิ่นตัวนะใช้ทั้งสารส้มใช้ทั้งลูกกลิ้งใช้จนรักแร้ดำหมดแล้ว ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับ เพราะพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าศัลยกรรมตกแต่งสามารถช่วยท่านได้นะครับเราสามารถผ่าตัดตัดเอาต่อมกลิ่นออกนะครับหรือดูดเอาต่อมกลิ่นออกเพื่อที่จะลดปริมาณของกลิ่นตัวลงนะครับช่วยได้มากเลยนะครับผมซึ่งปัจจุบันก็มีคนเข้ามาผ่าตัดอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับผ่าตัดที่ห้านะครับยังอยู่ใต้ร่มผ้าอยู่ครับผมการผ่าตัดที่ห้านะครับเมื่อใกล้ถึงช่วงเวลาที่มีการสอบเข้าที่ต่างๆจะมีคนมาปรึกษาผมอยู่เรื่อยๆนะครับบางคนเกิดมาด้วยมีลูกอัณฑะลูกเดียวนะครับ ลูกอัณฑะลูกเดียวเนี่ยทำให้คนคนนั้นรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจนะครับ แล้วก็ในบางสถานที่ที่เขารับสอบเขามีการตรวจร่างกาย ก็จะมีคนมาปรึกษาว่าลูกอัณฑะลูกเดียวเนี่ยมีการแก้ไขได้ไหมการแก้ไขทำยังไงได้บ้างการแก้ไขของการที่มีลูกอัณฑะลูกเดียวเนี่ยครับคงต้องตรวจก่อนว่าลูกอัณฑะอีกลูกหนึ่งเนี่ยยังอยู่ในช่องท้องหรือไม่ เพราะถ้ายังอยู่ในช่องท้องแล้วก็ตอนจนโตเนี่ยอาจจะทำให้ลูกอัณฑะนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเนื้ออย่างอื่นได้แต่ถ้ามีการตรวจเรียบร้อยแล้วว่าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเราสามารถแก้ไขโดยการใส่เป็นลูกอัณฑะซึ่งเป็นลูกอัณฑะซิลิโคนเป็นของเทียมครับซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเต้านมเทียมเนี่ยแหละครับใส่เข้าไปเพื่อให้ดูลักษณะเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ การผ่าตัดอื่นๆนะครับก็อย่างเช่นถุงอัณฑะที่ยานครับเราสามารถผ่าตัดกระชับถุงอัณฑะให้กระชับตัวขึ้นได้นะครับ ซึ่งก็มีคนมาปรึกษาอยู่แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเราทำผ่าตัดชนิดนี้ด้วยการผ่าตัดอื่นๆนะครับก็อย่างเช่น อวัยวะเพศที่ผิดรูปไปไม่ว่าจะเป็นจากการติดเชื้อนะครับหรือว่ามีการฉีดสารผิดปกติมาแล้วทำให้เกิดการอักเสบนะครับแล้วทำให้มีรูปร่างที่ผิดปกติไปมีอาการหดรั้งหรือว่ามีการใช้งานที่ผิดปกติไม่เข้ารูปนะครับอันนี้เราสามารถผ่าตัดแก้ไขได้เราสามารถตัดเอาสารที่ฉีดออกแล้วก็เอาเนื้อจากที่อื่นมาใส่เพื่อให้รูปทรงใกล้เคียงปกติมากขึ้นนะครับผมอย่างอื่นก็ยังมีนะครับในคนที่ต้องการเพิ่มขนาดเราก็สามารถเพิ่มขนาดให้ขนาดเนี่ยสมส่วนหรือว่าดูดีขึ้น และสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของรูปทรงรูปร่างบางคนอยากให้มีรูปทรงตรงนั้นเป็นจุดเป็นเป็นเม็ดเป็นความขรุขระแบบนั้นแบบนี้เรามีการฝังมุกซึ่งเป็นมุกซิลิโคนนะครับเป็นซิลิโคนที่เหมือนกับซิลิโคนที่ใช้สำหรับฝังในตัว
เคสตัวอย่างที่อาจารย์พูดถึงมีมากมาย ไม่ทราบว่ามีเคสไหนที่อาจารย์รู้สึกประทับใจที่ท้าทายในการทำไหมครับ
ก็เคสท้าทายก็มีเยอะนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็มาด้วยปัญหาแล้วก็มีความวิตกกังวลและไม่ความไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถผ่าตัดแล้วทำให้เขาสบายใจขึ้นมีความมั่นใจขึ้นที่จะเข้าสังคมผมก็รู้สึกดีรู้สึกประทับใจกับเคสนั้นเสมอ มีหลายรายที่จะไปสอบเป็นข้าราชการเนี่ยแล้วก็บอกว่าผมมีลูกอัณฑะลูกเดียวอาจารย์ช่วยอะไรได้บ้าง ผมก็บอกว่าอ่าถ้าเราตรวจเรียบร้อยแล้วว่าในช่องท้องเราไม่มีปัญหาอะไร เรามีลูกอัณฑะเทียมที่สามารถใส่เข้าไปแล้วทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเขาบอกว่าเวลาเขาไปว่ายน้ำเขาไม่ค่อยมั่นใจเลย
อืม
พอผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาเขารู้สึกว่าเขาสบายใจขึ้นเขามีความมั่นใจมากขึ้นเนี่ยครับเราก็รู้สึกดีไปกับเขาด้วยครับ
อย่างการผ่าตัดลูกอัณฑะเทียมเนี่ยเป็นเคสที่พบบ่อยไหมครับ
ก็มีเรื่อยๆนะครับผมส่วนใหญ่ที่ว่าเนี่ยมาปีละครั้งช่วงช่วงหนึ่งช่วงที่เขาจะสอบปีหนึ่งก็มีสักสองสามรายสองสามราย
บางครั้งการเปลี่ยนแปลงบางส่วนก็มีส่วนทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นได้จริงๆนะครับ สุดท้ายนี้มีข้อคิดฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะครับถ้าท่านมีความผิดปกติในรูปทรงในรูปร่างในการใช้งานในการทำงานของอวัยวะส่วนใดก็ตามแล้วไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครท่านสามารถมาปรึกษาศัลยกรรมตกแต่งครับเพราะว่าศัลยกรรมตกแต่งที่โรงพยาบาลยันฮีสามารถแก้ไขและช่วยเหลือท่านได้ครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ปราโมทย์ที่มาร่วมแชร์เรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
หวังว่าทุกคนคงได้รับความรู้เกี่ยวกับศัลยกรรมตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับยันฮีฮีลใจ ไม่ใช่แค่รักษาแต่เรารับฟัง